CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
พี่เองครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Deck Battle ครับผมและนี่ก็คืออีกหนึ่ง meta ที่คว้าแชมป์หลายรายการมากๆเลย
เด็กนี้
นิ่งนี้นิ่งนี้นิ่งนี้ฝั่งพี่นุ๊กครับผมพี่นุ๊กเอานี่มาฝากนี่เป้าเจี้ยน
<laughs> อ๋อ
ที่มีนี่แขนเหล็ก EX ครับผม
แล้วก็เป็นของใหม่จากอันนี้คือประกายแสงจากอนาคต
ใช่แล้วครับผมประกายแสงจากอนาคตครับผมที่สามารถตี 120 take prize เพิ่มได้เรามาดูกันว่ามันจะแข็งแกร่งหรือเปล่า
โอ้ ที่จริง deck ผมก็เป็น deck ที่เป็นคว้าแชมป์มาได้หลายงานเหมือนกันนะครับผมก็คือลูเกียวิสตา
อ่าฮะ
<laughs> เมื่อกี้มันเป็นไฟฟ้าดีกว่า <laughs>
<laughs> เพิ่งรู้ตัว
เดี๋ยวไปเล่นตัวอื่นเอา
ได้เลย
โอเคครับก่อนจะไปดู battle เดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงนะครับผมเราคลิปของเราจะได้ไม่หลุดจาก feed ของทุกคนนะครับ
ได้เลยครับ เลือกคุณเล่นเริ่มก่อนเริ่มหลังครับผม
เอาหางปิกาจูแล้วกันครับ
หางปิกาจูครับแม่หางปิกาจูเพียนเลือกเลย
เริ่มก่อนแล้วกันครับ
ได้เลย
เริ่ม battle ครับผม
ครับผม
ลูเกียวี
โปรเจกต์ EX
เข้า turn จั่วการ์ดครับผมผมได้เล่นก่อนแบบนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่คัตเจอร์โรมาครับผมคอยเหรียญครับผมก้อยก็ได้ร่างพื้นฐานหัวจะได้ร่างวิวัฒนาการ
เฮ้ยอยากได้ก้อยหรือหัวจ้า
ตอนนี้ดูจากมือแล้ว
อยากได้ก้อย
เอาหัวดีกว่า
เฮ้ย
ปึ๊บ
ของจริงเอ้ยออกก้อย
ผมพูดเป็น trick ไว้งั้นแหละ ผมบอกว่าอยากได้หัวมันจะออกก้อย
<laughs> ได้เลย
ผมเลือกมาเป็นเจ้าคาบิกอนเลยครับผมเนี่ยเตรียมไว้เล่นแล้ว
โอ้โห
ลงคาบิกอนมาที่ bench เลยครับผม
ได้เลยครับ
แล้วผมก็ที่ให้ตัดเพราะว่าจะใช้ใบนี้ครับผมเพราะไม่รู้ว่าจะได้
อ๋อ
search หรือจะไม่ได้ search ครับผมเทเบิลซิตี้ครับผมทอยครับผมออกหัวได้
<laughs>
Pokemon หนึ่งตัวอะไรก็ได้เลย ฮึบโอโอ
อุ้ยได้หัว
เคผม search เป็นลูเกียครับผมเนี่ยบอกแล้วอยากได้หัวจริงๆ
โอ้โห รีมือให้ดีไหมเนี่ย
อย่านะอย่านะ
<laughs> รีไม่ได้เด็กมันรีไม่ได้
ติดพลังงานกิฟต์ให้กับเจ้าลูเกียวีครับผมแล้วก็จบ turn เลยครับ
ได้เลยครับเข้า turn พี่นุกจั่วการ์ดหนึ่งใบครับเอ้าแบบนี้พี่นุกขอลองก่อน
ใส่มั่ง
Table City วะ เฮ้ยได้ก้อยไม่ได้อะไรเลย
เก๊เก๊เก๊
พี่นุกลงเรเดียนเกโคกะจากมือครับผมใช้ความสามารถของเป้าเจียนครับผมไอเย็นสถานเลือกพลังงานพื้นฐานน้ำ2ใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผมทิ้งพลังงานไฟฟ้าไป
เอ้าไม่ใช้แล้ว
จั่วการ์ด2ใบไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่นุกใช้ support ครับผมไข่เลือก Pokemon น้ำ1ตัวครับผมแล้วก็ item 1ใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือพี่นุกเลือก Pokemon น้ำเป็นเซบิเอะเลือก item เป็นบัตร Battle VIP พี่นุกลงเซบิเอะจากมือเลยครับผมหลังจากนั้นใช้บัตร Battle VIP ใช้ได้เฉพาะ turn แรกครับผมเอา Pokemon พื้นฐานลงมาบนสนาม2ตัวพี่นุกเลือกเป็นเซบิเอะกับปิปปะ หลังจากนั้นพี่นุ๊กติดพลังงานจากมือให้กับเปาเจียนครับผมแล้วก็ผ่าน turn เลย
โดนผมแล้วโดนผมแล้วเขาเลยผมจั่วการ์ดครับวิวัฒนาการลูเกียวีเป็นลูเกียวีสตาร์ครับผม
ได้ครับ
หลังจากนั้นลงเนลแลนที่มีอยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> ใช้ความสามารถรูเมนัชชัยครับผม
<laughs>
search support 1ใบขึ้นมือครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
search เป็นศาสตราจารย์เบอร์เน็ตครับผม
ได้เลย
แล้วก็ใช้เลยครับผมศาสตราจารย์เบอร์เน็ตเลือกการ์ดจากในกองครับผม2ใบลงกองทิ้งครับผม
ครับ ครับ
นะครับผมเลือกเป็นอาร์เคโอส2ตัว
ได้เลย
จากนั้นครับผมใช้ความสามารถ star
ครับ
ของเจ้าลูเกียครับผมดาวรวมพล
ครับ
นำ Pokemon ไร้สี2ใบจากในกองทิ้งลงมาที่ bench เลยครับผมก็เป็นเจ้าอาร์เคโอ2ตัวก่อนที่จะโดนใบไลเดอร์
ได้เลย
<laughs> ผมขอก่อนแล้วกันเทอร์โบยุคหินครับผม
<laughs> ครับ
นำพลังงานพิเศษ2ใบมาติดให้กับ Pokemon ที่ชอบ1ตัวครับผม
ได้เลยครับ
เลือกมาเป็น Jet Energy แล้วก็ V Guard Energy ครับผม
ได้เลยมีการ์ด
แล้วก็กดเทอร์โบยุคหินอีกใบหนึ่งเลยครับ
ได้เลยครับ
ผมเลือกเป็น Double Turbo Energy กับ Therapy Energy ครับผมติดให้กับเจ้าคาปิกอนครับผม
ได้เลยครับเฮ้ยติดตัวหลังได้ด้วย
ติดพลังงานจากบนมือเป็น Jet Energy ครับผมให้กับเจ้าลูเกีย
ครับ ได้เลย
แล้วก็ติดเครื่องรางแห่งความกล้าหนึ่งใบให้กับเจ้าคาบิกอนครับผม
โอ้โห ใหญ่เบิ่ม
ฟูฟูเน้นๆไอ้นี่ก็แพ้ไฟฟ้านี่นะ
<laughs>
<laughs> แย่แล้วแย่แล้ว อุตส่าห์คิดว่าอย่างดี โจมตีเลยครับผมด้วยท่า
ครับ
Storm Drive ครับผม
ครับ
220 damage ครับผม
ครับผม
แล้วผมเลือกที่สามารถทำลาย stadium ได้ผมก็
ครับ
พังทิ้งไปเลยไม่ใช้เองซะด้วย
โอเคได้เลยครับ
เอาพังไปไหนเนี่ยโอเค
220 damage ครับผมเปา JDX หมดสภาพ
ผมให้ได้การรางวัล2ใบครับผม
ครับผมชึบชึบพี่นกเลือกเกโคกะขึ้นไปครับเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ชึบปึ๊บ การ์ดที่ซ่อนอยู่ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบครับจั่วการ์ดสองใบชึบ ชึบ หลังจากนั้นพี่นุกใช้ โปเกเกีย 3.0 เปิด top deck 7 ใบเอา support แสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วขึ้นมือโอ้ยเลือกยากจัง
โอ้ขาย
support ไข่ครับนุกใช้ support ไข่เลยจะเป็นเซเกฟกับลูกอมใช้ลูกอมประหลาดครับผมวิวัฒนาการ Pokemon พื้นฐานข้ามไปร่าง2ได้เลยนี่วิวัฒนาการเซเกฟเลย
โอเคครับผม
ครับผมหลังจากนั้นใช้เนสบอล
ไรเดอร์
Pokemon พื้นฐาน1ตัวมาวางบน bench เลย แขนเหล็ก EX ขอบใจหลายเด้อนุกใช้ ภาชนะแห่งพื้นปฐพีครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบถึงจะใช้การ์ดใบนี้ได้ครับทิ้งบัตร Battle VIP ไปเลือกพลังงานพื้นฐาน2ใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือเลือกเป็น พลังงานน้ำ2ใบเลย
โอ้
ลูกใช้ไฮบอลครับผมทิ้งมานาฟี่กับเสาโปเกสต็อปครับ บีดารุ ลูกวิวัฒนาการวิปะเป็นบีดารุเลยครับผมหลังจากนั้นใช้กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผมทิ้งไฮเปอร์บอลกับพลังงานพื้นฐานน้ำไปแล้วก็ได้พลังงานพื้นฐานขึ้นมือ4ใบเลือกเป็นนี่เลย3น้ำ1ไฟฟ้า
โอ้พอดีคำ
แน่นอนติดพลังงานด้วยความสามารถของอุณหภูมิต่ำสุดขั้วครับผม3 ใบติดไปที่แขนเหล็กนี่
ครับ อ่า
1ใบติดที่เรเดียนเกโคกะครับ
อ่า
ติดพลังงานจากมือ1ใบให้กับแขนเหล็กครับผม
ครับผม
อย่างนั้น ฟางโปเกสต็อปครับฟันหน้าทำงาน มือมี0ใบจั่วการ์ดให้มือเป็น5ใบครับนุกใช้
ตัว 5ใบ
Nest Ball เลย
ครับผม
เป้าเจน EX อย่างนั้นเรเดียเกโกกะครับผมทำพลังงานนี้เลย เป้าเจียน EX ขึ้นตำแหน่งต่อสู้เลย
โอเค
ไอเย็นสถานเลือกพลังงานพื้นฐานน้ำ1ใบครับ
ใบเดียว
ไปเดียวพอ
โอเคหมดแล้วดิ
<laughs> ด้วยความสามารถอุณหภูมิต่ำสุดขั้วครับใช้กี่ครั้งก็ได้ติด2ใบให้กับเป้าเจียนเลย
โอเค
แล้วโจมตีเลยครับผมดาบลูกเห็บถอดพลังงานน้ำบนสนามไฟเราใบละ60 damage พี่นุกจัดการถอดจากตัวนี้3ตัวจากตัวนี้2ใบ300 damage ครับผม
300 damage
ต่อยลูเกียนี่เนี่ย
โนเกียมีวีจาร์ดเอเนจี
EX 300 damage ครับ
โนเกียหมดสภาพครับผม
ครับผมพี่นุกได้การ์ดรางวัล2ใบ
คาบิกอนขึ้นไปแล้วกันครับผม
ได้เลยครับ
เข้าเธอผมจั่วการ์ดครับผมคาบิกอนตีทีเดียวไม่ตาย
แน่นอน
ใช้สปอร์ตก่อนครับผมความตั้งมั่นของฮิกานะครับผม
ครับ ได้เลยครับ
ทิ้งการ์ดไว้มือ2ใบครับผมจากนั้นผมจั่ว การ์ดตามจำนวน Pokemon ของอีกฝ่ายครับผมทิ้งเป็น
ครับ
Hyper Ball แล้วก็งานวิจัยศาสตราจารย์ครับผม
ได้เลย
จั่ว6ใบเพราะว่าพี่นกมี Pokemon 6ตัว
ได้เลย
เป็นเยอะต้องจัดการครับผมแปะเลยครับผม stadium พังละลาย
อ้า
ทั้งสองฝ่ายครับผมจะมี
ว
bench ได้แค่คนละ4ตัวครับผมแต่ว่าใครที่มีเกินก็ให้เอาลงกองทิ้งไปเลยตัวหนึ่ง
พี่นุกต้องเสียเรเดียนเกโคกะลงกองทิ้งไปเลยครับ
โอ้ทิ้งเก็กโกกะแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
จากนั้นผมใช้ Nest Ball ครับผมเสิร์ฟ
ครับ
Pokemon 1ตัวลง bench ครับ
ได้เลย
ผมเลือกมาเป็นคาบิกอนตัวหนึ่งครับ
ได้เลยครับ
ผมติด Gift Energy ครับผมให้กับเจ้าคาบิกอนครับผม
ได้เลยครับ
จริงๆอยากเล่นอีกเวแต่ว่า
<laughs>
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ
อันนั้นผมโจมตีเลยครับผมด
ครั้บ
วยท่าล้มขึ้นกลข้อครับผม
ครับผม
180 damage แต่เพราะว่ามี Double Turbo Energy อยู่จะเหลือแค่160 damage ครับผม
ครับ
เมื่อทำการโจมตีด้วยท่านี้แล้วคาบิกอนต้องอยู่ในสภาพหลับครับผมแต่ว่าผมมี
ครับ
Therapy Energy ทำให้
โอเค
Pokemon ที่ติดพลังงานใบนี้อยู่ครับผมจะไม่โดนสถานะหลับชาและสับสนครับเพราะงั้นคาบิกอนตีแล้วก็ไม่หลับครับผม
ครับผม โอเคครับผม160 damage ครับ
ยังไม่ตายก็ผ่านก่อนเลยครับ
ได้เลยถ้าเธอจุกการ์ดหนึ่งใบเฮ้ยพี่นุ๊กไม่ชอบ stadium นี้เลยพี่นุ๊กพังทิ้งดีกว่า
โอ้
<laughs> หลังจากนั้นครับผมพี่นุ๊กต่อยคาบิกอนนี่แหละพี่นุ๊กใช้กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผมทิ้งบิปปะกับบัตร Battle VIP ไปครับเลือกพลังงานสูงสุด4ใบพลังงานพื้นฐานสูงสุด4ใบแสดงฝั่งตรงข้ามดูจากกองทิ้งเอาขึ้นมือ
ครับผม
เอาพลังงานน้ำ4ใบเลยครับ5 450 200ก็ต้องการ4ตัวอยู่ดี <laughs> อ่ะ อุณหภูมิต่ำสุดขั้วครับติดพลังงานทั้งหมด4ใบเลยให้กับ เปาเจ EX นุกใช้ support ครับผมไข่เลือก ลูกอมประหลาดกับเซเกรฟครับ
ครับผม
ใช้ลูกอมประหลาดครับผมวิวัฒนาการเซบีเอเป็นเซเกรฟเลยวิดารุครับผมฟันหน้าทำงานมือมี1ใบครับผมจั่วการ์ดเพิ่มให้มือเป็น5ใบจั่วการ์ด4ใบเสาครับผมโปเกสต็อปทิ้งการ์ดจาก top deck ครับ1 2 3อ้าวพลังงานไฟฟ้ากับโปเกสต็อปหล่นไปครับผมได้กู้คืนพลังงานพิเศษขึ้นมา
โอ้โห ได้ใบเดียวแต่ว่า Impact มาก
แล้วก็โจมตีเลยครับผมดาบลูกเห็บทิ้งพลังงานน้ำ4ใบ240 damage ครับ
240 เมตรครับผมคาบิกอนหมดสภาพครับผม
ครับผมได้การรางวัล1ใบชึบปุ๊บ
เสียตั้ง 4G เพื่อ1ไพ่
เฮ้ยต้องทำ
เอาคาบิกอนอีกตัวเข้าไปขึ้นไปครับผม
ได้เลยครับ
เขาจะจั่วการ์ดครับเมื่อกี้ผิดคาดไปหน่อยนึกว่าพี่นกจะเอาแขนเหล็กมาตีเพราะผม
โอ้ยยอมแล้ว
เตรียมใบนี้ไว้
<laughs> จะทำอะไร
จะมาก๊อปนิดก๊อปหน่อยคาบิกอนตีแล้วก็ตีใส่อีกทีหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ใช้เทอร์โบยุคหินเลยครับผม
ครับผม
พลังงานพิเศษ2ใบ
ได้เลย
เอาเป็น double turbo ใบหนึ่งครับผมให้กับเจ้าคาบิกอนครับผมแล้วก็กดอีกตัวหนึ่งเลยครับผม
ได้ครับ ครับผม
เอาเป็น double turbo อีกใบหนึ่งให้กับเจ้ามิวครับผม
ได้เลยครับ
ไม่อยากให้พี่นุกใช้ใบนั้นผมติด Table City ไปก่อนเลย
โอ้
อุ้ยลืมแล้วก็ใช้
ของพี่
Table City ครับผม
ได้เลยครับ
ถอยหน่อย
เอ๊ะก้อย
โอ้ fail ดังนั้นโจมตีเลยครับผมด้วยท่าล้มขึ้นกดข้อครับผม
ครับ ครับ
160 damage แล้วก็หลับเลยครับ
ครับผม damage รวมเป็น320เป้าเจียนหมดสภาพครับ
ผมได้การรางวัล2ใบครับผม
ครับผมได้เวลาแล้วแขนเหล็กน้องขึ้นไปเลยลูกเข้า turn จั่วการ์ด1ใบครับเฮ้ พี่นุกก็เลยใช้กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผมทิ้งการ์ด2ใบเฮฟวี่บอลแห่งฮิซุยกับนันจโมเลือกพลังงานพื้นฐานสูงสุด4ใบนำขึ้นมือเลือกเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าน้ำน้ำติดพลังงานจากมือให้กับแขนเหล็กครับ
โอ้
ติดพลังงานด้วยความสามารถอุณหภูมิต่ำสุดขั้วครับ
โอ้ติดกันเยอะๆ
ใช้ support ครับผมไข่โปเกมอนน้ำเซบีครับ item Counter Catcher ครับ
Counter Catcher
ครับผม
โอ้ย
<laughs> มา
อันนี้เหนือความคาดหมายไปนิดนึง
Counter Catcher ครับผมการ์ดใบนี้จะใช้ได้จำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของฝั่งเราจะต้องมีมากกว่าฝั่งตรงข้ามครับพี่นุกมี3พี่เอสมี2พี่นุกมีมากกว่าพี่นุกใช้ได้เลือกโปเกมอนบน
ครับผม
bench 1ตัวฝั่งตรงข้ามขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ครับผมเลือกเนโอแลนด์วีขึ้นมาเลยครับ
อยากจะบอกว่าผมลืมตรวจสถานะว่ามันจะตื่นหรือเปล่า
ครับ ตื่นแล้วฮะตื่นแล้วฮะอันนี้
แต่ว่าช่างมันแล้วกัน ตื่นแล้ว
<laughs> อันนี้ตื่นแล้วฮะ ครับผมแล้วก็โจมตีครับผมเครื่องขยายขอบใจหลาย120 damage ครับผมถ้าโปเกมอนฝั่งตรงข้ามหมดสภาพด้วยท่าต่อสู้นี้จะหยิบการ์ดรางวัลเพิ่ม1ใบแต่เนื่องด้วยเนโอแลนด์เป็นธาตุน้ำโจมตีไฟฟ้าครับผม240 damage จ้า
แพ้ท่าจ้าก็เนลแลนด์วีหมดสภาพครับผม
<laughs> ครับผม take รางวัล2ใบครับผมด้วยความสามารถของธาตุต่อสู้ครับผม take เพิ่ม1ใบ
โอ้
เก็บการ์ดรางวัล3ใบจบเกมครับ
ถ้าเมื่อกี้เอามาตีก่อนนะ โด
<laughs> มันตีไม่ตายอ่ะ
นไปก๊อปโดนก๊อปโดนก๊อป
ก็คือถ้าเอาตัวนี้ขึ้นไปต่อยอ่ะมันเป็น320เฉยๆอ่ะพี่นุ๊กก็เลยแบบเก็บไว้ดีกว่าเปาเจียนก็ตีได้
โอ้โถ เตรียมว่าอุตส่าห์จะก๊อปใจหลายเหมือนกัน
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับผมและนี่ก็เป็น deck เจ้าเป้าเจ DX ที่มีแขนเหล็ก EX มาใส่เพิ่มด้วย
อืม
ทีนี้ก็จะสามารถตัวเป้าเจี้ยน EX เนี่ยเขาสามารถโจมตีตัวใหญ่ได้ เขาทำ damage ได้360เนี่ยสบายๆเลยทิ้ง6 พลังงานง่ายๆนะครับผมแล้วก็มีเจ้าแขนเหล็กมาเอาไว้เวลาเจอตัวเล็ก
ครับผม อืม
จะได้ข้ามได้
อย่างเช่นพวกคิวมาหรือไม่ก็เจ้าพวกลาสเคเรียจากใน meta ปัจจุบันเนาะ
ใช่ครับผมอย่างเจ้าลูเกียเมื่อกี้ครับผมถ้าเกิดพี่นุกอ่ะฝืนเอาเป้าเจี้ยนตีได้ไพ่เดียวอ่ะมันก็มีโอกาสที่พี่นุกจะแพ้เหมือนกันเพราะว่าพี่นุกตายทีเดียวเสีย2ไพ่เลย
ใช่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 
นะครับผมก็เอาเจ้าแขนเหล็กมาข้ามไพ่ได้นะครับผมโครงสร้าง
อ่า
deck ครับผมก็จะเป็น3เป้าเจี้ยน EX 1แขนเหล็กครับผมเป็นท่าทางเลือกมี CBA กับเซเกรฟแล้วก็ engine จั่วเป็นบีดารุ
ก็คือเอาตรงก็คือเป็นเป้าเจียมเดิมๆนั่นแหละ
ใช่เป็นเป้าเจี้ยนเดิมๆเลยครับตัว Pokemon นี่แทบจะเหมือนเดิมเลยมีแค่แขนเหล็กเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง
ไม่ใช่แค่ตัว Pokemon เทียมที่เหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
<laughs> ไอเทมก็เหมือนเดิม support เหมือนเดิม
item คล้ายๆเดิมครับผมแต่ว่าอาจจะถอดพวก ตัว catcher
ครับผม
ตัว cross switcher ไป
คอสวิชเชอร์
นะครับมาเปลี่ยนมาเพราะเราได้ counter catcher มาแทนเพราะในกรณีที่เราเสีย2ไพ่ไป2ทีเนี่ยเราก็จะไพ่นำเขาอย่างที่เห็นในคลิป
อ่า ครับผม
นะครับผมสามารถโจมตีกลับมาได้ครับการตั้งบอร์ดก็เป็น VIP Hyper Ball Nest Ball นะมี Heavy Sweet Ball เผื่อตัวโจมตีเราติดไพ่เพราะว่าตัวโจมตีเราเป็นพื้นฐานหมดเลย
ใช่ครับ
สามารถดึงออกมาได้นะครับมี2คันเบ็ดครับผมเอาไว้รีพลังงานกับพวกก็ได้รี Pokemon ก็ได้ครับเพราะเราใช้เศร้าเสาโปเกสต็อปโมเละเทะอยู่แล้ว
อ่าใช่
ครับผมหลายๆอย่างจะตกลงไปนะครับมีกู้คืนพลังงานพิเศษ4ใบครับผมเอาไว้กู้คืนพลังงานกลับมาและติดด้วยความสามารถไออุณหภูมิต่ำสุดขั้ว ไอเย็นสถานของเปาเจียน
เป้าเจียน
เนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดขั้วของเซเกฟว่าผมติดพลังงานน้ำกี่ครั้งก็ได้ให้ Pokemon ตัวไหนก็ได้บนสนามไฟเรา
ครับผม
เก่งฝุดๆไปเลยครับผม support มีแค่5ใบครับผม4ไค1นันจโม1นันจโมไว้เล่นต้นเกมเผื่อว่าเรามือไม่ได้หรือว่าถ้าเกิดเราตั้งบีดารูได้เราเล่นท้ายเกมได้
ครับผม
เหลือมือรีมือเหลือ1ใบจั่วให้มือเป็น5ก็ได้เล่นจั่วทั้ง4ใบเนี่ย
อืม อืม
ใช่ครับผมพลังงานน้ำครับผม
ลืม
ลืมๆ8ใบกับพลังงานไฟฟ้าติดไว้สัก2ใบเผื่อติดไพ่
ครับผม
ประมาณนี้ครับผมกับ deck เป้าเจี้ยน EX ที่มีแขนเหล็กเป็นกำลังเสริม
อืม
ก็สำหรับใครที่ชอบ deck แบบนี้ครับตั้งตารอกันได้เลยเปิดชุดอนาคตกันเอ๊ะมีอดีต1ใบภาชนะแห่งปัตตภี
<laughs> ใบนี้คือแบบเหมือนจะจำเป็นเป็นของสามัญเลยนะ
ใช่ครับผมเพราะเอาไว้หาพลังงานไฟฟ้าสำหรับ deck นี้เป็นของเป็นแล้วก็เป็นการ์ดสามัญที่ใส่ได้หลายๆ
ใช่ใช่
deck เลย
อ่า
นะครับผม สำหรับ deck ที่ต้องการทิ้งการ์ดแล้วก็อยากหาพลังงาน
ครับผม
นะครับผมก็สามารถรอกันได้เลยครับผมวันที่15ธันวาคมนี้แล้ว
เปิด pre-order อยู่นะครับตอนนี้
ใช่แล้วครับผมสามารถทักทายมาในเพจ Facebook ได้เลย
อ่า
ครับผมสำหรับวันนี้พี่นุ๊กกับพี่เอสลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะอยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย